สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Socialcam คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำอาหารเจนะคะ สงสัยพี่น้องชาวฝั่งทนเจไม่เคยเห็นเราตกใจตกใจเหรอคะ ตกใจใช่ไหมคะ สวยหรือเปล่าบอกก่อน สวยหรือเปล่า อ๋อสงสัยจะขี้เขิน พี่พี่เซเว่นสวัสดีค่ะ พี่พี่เขาไม่ตอบเราเลยอ่ะโอ้อาจจะกลัวกระเทยอยู่ ไม่เป็นไร คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำอาหารเจ ช่วงนี้เริ่มเทศกาลกินเจแล้ว อ้าวบิวตี้ หลังอายเหรอ
มึงไม่รู้จักกูได้ไหมอ่ะกูอยากอยู่คนเดียว
เราไม่เห็นอายเลยใช่ไหม อะไรนะคะ อะไรพี่เขาบอกว่าอะไรนะคะ หนูถ่ายคลิปเล่นได้ไหมอ่ะ ถ่ายวิดีโอไม่ได้เหรอ ถ่ายรูปได้ไหม ปกติหนูถ่ายรูปในเซเว่นนะ เพราะอะไรอะคะ อันนี้ถ่ายคลิปเล่นๆนะ ถ่ายลงแบบ Facebook อะ
เพราะมันมีโลโก้มันมีอะไร
คลิปต้องจบเท่านี้นะคะ ขอโทษค่ะ เราต้องแอบถ่ายต่อ
เลย
เพิ่งรู้นะเนี่ย
อันนี้มึงไปยัง เหี้ยที่
ว่าในเซเว่นห้ามถ่ายคลิป
ห้ามถ่ายคลิป
รู้ไหมนะ คลิปนี้จะลง youlike ไหมอะ
หัวเราะจนน้ำตาไหล
แบบว่าคิดชื่อคลิปว่ากระเทยเหี้ยไปแอบถ่ายคลิปในเซเว่น
มึงเขาชี้อีกแล้วอ่ะ
อ่ะไม่
มึงเขาชี้อีกแล้ว